สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Arsenal Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจให้ติดตามกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตัน ครึ่งแรกนาทีที่ สามสิบเก้า เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำก่อน จากการเล่นโต้กลับเร็วค่ะ แล้วก็เป็นบูกาโยซาก้าได้โอกาสจ่ายบอลเร็วไปให้คายฮาแวร์ตหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงด้วยเท้าซ้ายจากนอกกรอบเขตโทษนะคะ บอลลอยข้ามตัวบาร์สแฟบรูเคนผู้รักษาประตูของไบรตันเข้าประตูไปแบบสุดสวยทำให้ทีมเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เกมในครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบเก้า ค่ะ เดแคลนไรซ์มาพลาดโดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดง จากจังหวะเตะบอลทิ้งเพื่อไม่ให้ทางไบรตันเล่นเร็วนะคะ ส่งผลให้อาร์เซนอลเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คน นาที ห้าสิบแปด ไบรตันตามตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะที่ลูอิสดังจ่ายบอลทะลุช่องไปให้ยันคูบ้ามินเต ได้ยิงในเขตโทษแต่ว่าติดเซฟดาบิดรายา ซึ่งบอลนั้นยังไปเข้าทางชูอัลเปโดรนะคะ ได้ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไป หลังจากนั้นทั้งสองทีมทำประตูเพิ่มเติมไม่ได้ค่ะ จบ เก้าสิบ นาทีเป็นอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้ม จากนั้นไปดูกรณีที่เดแคลนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษ โดนใบเหลืองที่สอง จนกลายเป็นใบแดงในเกมที่พบกับไบรตันค่ะ เกมนี้เดแคลนไรซ์โดนใบเหลืองแรกในนาทีที่ สี่สิบสอง จากการเข้าหนักใส่ผู้เล่นไบรตัน ก่อนที่ในครึ่งหลังมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจะโดนใบเหลืองที่สอง หลังลงสนามไปเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะคะ จังหวะดังกล่าวโจเอลเวลแมนผู้เล่นของไบรตันพยายามจะเล่นฟรีคิกเร็วค่ะแต่ว่าไรซ์ดันไปขวางทาง ทำให้โดนเวลแมนเนี่ยเตะเข้าไปเต็มๆนะคะ ซึ่งทันทีที่คริสคาวาน่าผู้ตัดสินในสนามเห็นเหตุการณ์ก็เดินปรี่เข้ามาในทันทีแล้วค่ะ แต่ว่าแทนที่จะให้ใบเหลืองแก่เวลแมน ซึ่งเป็นคนเตะกลับแจกใบเหลืองที่สองให้กับไรซ์ เนื่องจากมองว่าพยายามถ่วงเวลาและขัดขวางการเล่นในจังหวะนี้นะคะ ทำให้อาร์เซนอลนั้นเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคน ก่อนจะเสียประตูตีเสมอและเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนในบ้านของตัวเอง ทำให้เดแคลนไรซ์จะโดนแบนหนึ่งนัดค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่อาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ หรือว่าเกมแรกหลังจากฟีฟ่าเดย์นั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจบเกมนะคะไรซ์ออกมาเปิดใจกับสื่อถึงจังหวะดังกล่าวว่าตกใจมากและแฟนบอลก็คงจะเห็นสีหน้าของตนว่าตนตกใจ จริงๆแล้วไม่ได้แซงหน้าเวลแมนและมันไม่ได้เป็นการหวดบอลทิ้ง เพียงแค่แตะบอลด้วยด้านนอกของเท้า ใบแดงนี้รุนแรง แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ต้องเรียนรู้จักมัน ตนจะดีขึ้นและชื่นชมเพื่อนๆที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ รวมถึงมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมที่ผลักดันทุกคน แล้วก็ต้องชื่นชมแฟนๆเช่นกัน นี่คือการถูกไล่ออกจากสนามครั้งแรกในอาชีพการค้าแข้ง ตนอยากจะขอโทษเพื่อนร่วมทีมซึ่งก็ได้ทำไปแล้ว และขอโทษแฟนๆด้วย ด้านมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมก็เปิดใจถึงกรณีนี้ด้วยนะคะว่า จริงๆแล้วเราต้องเล่นกันแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เราสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ หรือถ้าเป็น สิบเอ็ดต่อสิบ เราก็ยังสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้แต่เรากลับเสียไปถึงสองแต้ม ซึ่งตนก็อึ้งมาก ครึ่งแรกคู่แข่งเตะบอลออกแต่ไม่ได้ใบเหลือง แต่เมื่อเป็นไรซ์กลับถูกตัดสินในจังหวะที่ไม่อยู่ในพื้นที่สำคัญ บอลมันไปโดนส้นเท้าของเขาตอนหมุนตัว ผู้ตัดสินจะตัดสินอย่างนั้นก็ได้ตามกฎ แต่ควรให้เท่าเทียมกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาก็ควรมีผู้เล่นคนหนึ่งออกจากสนามไปด้วย จะได้กลายเป็น สิบต่อสิบเราสร้างโอกาสได้สองครั้งในการดวลแบบตัวต่อตัว และจริงๆเราควรจะชนะในเกมนี้ ทั้งนี้เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจาก account Twitter ของพรีเมียร์ลีกที่สร้างขึ้นมาเพื่อชี้แจง เรื่องการตัดสินโดยเฉพาะนะคะ โดยระบุว่าผู้ตัดสินให้ใบเหลืองที่สองแก่เดแคลนไรซ์เนื่องจากถ่วงเวลา ส่วนเหตุผลว่าทำไมจังหวะนี้ วี เอ อาร์ ถึงไม่ได้ทักท้วงเข้ามานั่นเป็นเพราะว่า วี เอ อาร์ ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงการแจกใบเหลืองที่ไม่ใช่ใบแดงโดยตรงได้นั่นเองล่ะค่ะ ไปดูกันที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเปิดเผยว่ามิเกลเมริโนได้รับบาดเจ็บหัวไหล่จากการซ้อมทีมและต้องพักนานหลายสัปดาห์นะคะ มิเกลเมริโนดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเพิ่งย้ายมาจากเรอัลโซเซดาดมาอยู่กับอาร์เซนอลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวมที่เชื่อกันว่าอยู่ที่ราวๆ สามสิบสอง ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งตอนแรกหลายคนก็เชื่อว่าเขาจะได้มีส่วนร่วมในเกมกับไบรตันในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ แต่มีข่าวลือว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บตอนซ้อม โดยว่ากันว่าอาการของเขาอาจจะถึงขั้นกระดูกไหล่ร้าวเลยทีเดียวแหละค่ะ ไปดูการสรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึ สองพันยี่สิบห้า นะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เพิ่งจะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการเมื่อเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในเวลา ห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งอาร์เซนอลเองก็ได้นักเตะมาเสริมแกร่ง เจ็ด รายด้วยกันเลยค่ะ ได้แก่ลูคัสไนการ์ดนะคะ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเดนมาร์กวัย สิบแปด ปีที่มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว ทอมมี่เซตฟอร์ด ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สโมสรในเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ เซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา สี่ ปี ค่าตัวอยู่ที่ราว หนึ่ง ล้านยูโรนะคะ หรือว่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาท โดยช่วงเริ่มต้นจะเล่นให้ทีมรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ของสโมสร แต่ว่าจะได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแหละค่ะ อีกรายก็คือดาบิดรายานะคะ ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน หลังยืมตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยอาร์เซนอลใช้ออปชั่นซื้อขาดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ พร้อมเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด ขณะที่ค่าตัวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ค่ะ ด้านริคาโด คาลาฟิออรี กองหลังดีกรีทีมชาติอิตาลีก็ย้ายมาจากโบโลญญามาร่วมทีมปืนใหญ่นะคะโดยเซ็นสัญญาระยะเวลายาว ห้า ปี ค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ค่ะ มิเคล เมริโน กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีนะคะ ย้ายมาจากเรอัลโซเซดาดด้วยค่าตัวรวมที่เชื่อว่าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านปอนด์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ล้านบาทค่ะ ขณะที่อีกรายนั่นก็คือเนโต้นะคะ ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนของบอร์นมัธ ย้ายมาอยู่กับทัพปืนใหญ่ด้วยสัญญายืมตัว ดีลปิดท้ายสำหรับช่วงซัมเมอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ของทัพปืนใหญ่นะคะ นั่นก็คือราฮีม สเตอร์ลิง ซึ่งย้ายมาจากเชลซีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลแล้วค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามเรื่องราวข่าวสารของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลรวมทั้งทีมอื่นๆได้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะผ่านทาง Sportbar News Channel.